สวัสดีครับนักเรียน อ่าวันนี้เรามาเรียนกันในโปรแกรม Blender อีกแล้วนะครับ อ่ะครั้งที่แล้วครูเคยให้เราเอาไอตัว Polygon เนี่ยมาต่อเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นักเรียนคิดที่นักเรียนอยากทำนะครับ เป็นเรือดำน้ำบ้างเป็นเครื่องบินบ้างเป็นยานอวกาศบ้างนะครับ อ่ะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะพาเราเข้าไปอ่าทำใน Edit Mode นะครับอ่า ก่อนอื่นเลยเราจะเข้า Edit Mode ได้เนี่ยเราต้อง เลือกตัว Polygon ตัวนี้ก่อนนะครับ เลือกให้เป็นขอบเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็กดแท็บที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้า Edit Mode ปุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะ ถ้าใครไม่ถนัดกดแท็บนะครับ ก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ได้ แล้วก็เลือกเป็น Edit Mode นะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ใน Edit Mode แบบนี้ อ่ะ แล้วก็พอเข้า Edit Mode เสร็จแล้วเนี่ย ข้อสังเกตที่หนึ่งก็คือนะครับ ตรงนี้ชื่อเปลี่ยนเป็น Edit Mode แล้ว แล้วก็มีจุดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นประเภททั้งสามประเภท อันแรกนะครับเป็น Vertex นะครับ มันก็จะเป็นการแก้ไขงานเลือกงานแบบจุดนะครับจะเห็นว่าไอตัว Polygon เราเนี่ย จะมีจุดขึ้นมาตรงมุมที่เป็นจุดตัดนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้สามารถเลือกได้นะครับ อันที่สองก็คือการเลือกประเภทงานแบบ Edge นะครับ ก็คือการแก้ไขงานแบบเลือกเส้น เราจะเลือกเส้นไหนในการแก้ไข นะครับ จะเอาเส้นไหนทำยังไงนะครับ สามารถเลือกเส้นตรงนี้ได้ อ่ะแล้วก็อันที่สามนะครับ เป็นการเลือกแบบ Face ก็คือเลือกพื้นผิวนะครับ เลือกแต่ละด้านของไอ้ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะแก้ไข พื้นผิวด้านไหนนะครับ อาจจะมีประมาณนี้ แล้วก็ข้อสังเกตที่สองนะครับ ตรงเครื่องมือทางด้านซ้ายอ่ามันจะมีเยอะขึ้น อ่าถ้าใน Object Mode จะมีประมาณ สามสี่ อันนี้ อ่าแต่พอเข้ามาใน Edit Mode แล้วเนี่ยจะมีเครื่องมือตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ มาเป็นตับเลยมาสามเป็นประมาณสิบอันได้ นะครับสิบกว่าอัน อาจจะมีเครื่องมือตรงนี้ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันสองเครื่องมือนะครับ เครื่องมือตัวแรกก็คือตัว Extrude ตัวนี้เลยนะครับอ่ะเครื่องมือตัวที่สองที่เราจะเรียนก็คือตัว Loop Cut นะครับสองตัวนี้ อ่ะเครื่องมือ Extrude ทำอะไรได้นะครับอ่ะเครื่องมือ Extrude ตัวนี้ ตอนนี้คุณเลือกเป็น Face อยู่นะครับ เครื่องมือ Extrude สามารถทำให้มันงอกขึ้นมาแบบนี้ได้ อ่าเลือกด้านนี้มันก็จะออกมาด้านนี้นะครับ เป็นการดึงมันขึ้นมา มันก็จะแยกส่วนออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า เครื่องมือที่สองนะครับ ก็คือเครื่องมือ Loop Cut อ่าเดี๋ยวครูขอย้อนกลับก่อน อ่ากด Ctrl Z ย้อนกลับมาแล้ว เป็นลูกบาศก์แบบนี้นะครับ เครื่องมือที่สองก็คือตัว Loop Cut ตัวนี้ นะครับ มันสามารถตัดเส้นได้นะครับ เราเลือกเป็นเส้นแนวนอน มันก็จะตัดแนวตั้งนะครับ เอาเมาส์ไปชี้เส้นแนวนอนก็จะตัดแนวตั้ง มันจะแบ่งครึ่งพื้นผิวนะครับอ่าอย่างตรงนี้มันก็จะแบ่งครึ่ง ให้เท่าๆกัน เราเลือกเอาเมาส์ไปชี้ตรงเส้นแนวตั้งนะครับ มันก็จะตัดเป็นเส้นแนวนอน อ่า มันก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้ อ่าอันนี้คือการตัดเส้นนะครับ เครื่องมือ สอง ตัวนี้จะทำงานร่วมกัน ก็คืออ่าไอตัว Loop Cut เนี่ยตัดเป็นเส้น แล้วก็ตัว Extrude เนี่ยเลือกพื้นที่ที่มันเป็นช่องที่มันเป็นเส้นตัดไปแล้ว แล้วก็ดึงให้มันเพิ่ม ชิ้นส่วนมันออกมานะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้ครูจะพาเราเอาเครื่องมือ Extrude กับ Loop Cut เนี่ยมาทำโซฟานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทำยังไง อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยว เราออกไปที่ Object Mode ก่อนนะครับ กดแท็บหรือกดตรงนี้ก็ได้ ออกมา Object Mode ก่อน แล้วก็เลือกวัตถุนี้ แล้วก็กด delete ออกไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เราตัดกันไว้ใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเพิ่มอ่า polygon มานะครับ กด add ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่ม cube ออกมานะครับ หรือใครจะกด Shift A นะครับ มันก็จะเพิ่มได้เหมือนกัน อ่ากดคีย์ลัด Shift A นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอา cube ออกมาแบบนี้ เป็นลูกบาศก์แบบนี้นะครับ อ่าสร้างขึ้นมาใหม่เลย อ่าพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ลองนึกภาพโซฟานะครับ มันจะต้องมีความกว้างความยาวใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นลูกบาศก์อยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกเครื่องมือสเกลนะครับ อ่ามาดึงก่อน อ่าโซฟา กว้างประมาณนี้ กว้างไปไหมอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่าเมื่อกี้ความยาวขอโทษที อันนี้ความกว้าง อ่าอันนี้กว้างประมาณนี้ ปุ๊บ อ่ายาวประมาณนี้ กว้างประมาณนี้ มันรู้สึกมันจะสูงสูงไปนะครับ แล้วก็ลดมันลงมาหน่อย อ่าไม่ต้องสูงมาก อ่าประมาณนี้เลย โอเคได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกเครื่องมืออ่าเลือก polygon ตัวนี้นะครับอ่ากด select box ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลือก polygon ตัวนี้ แล้วก็เข้าไปใน edit mode อ่ากดเข้าปุ๊บ edit mode อ่าพอมาเสร็จแล้วปุ๊บอ่าครูคลิกตัว loop cut ค้างไว้มันจะขึ้นทันที ข้อควรระวังนะครับก็คือเครื่องมือ loop cut เนี่ยเวลาเราตัดเสร็จแล้วเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราไปคลิกเครื่องมือตัวอื่น เราไปคลิกตัว move ก็ได้ตัว select box ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันยังค้างไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเราจะมาทำงานเราจะมาขยับมาอะไรเนี่ยมันจะตัดเส้นซ้ำไป อ่าทั้งทั้งที่เราไม่ต้องการเส้นนั้นมันจะตัดซ้ำไปเลยนะครับอ่าควรระวังไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้คล่องๆอาจจะจะเข้าใจเลย อ่ะโอเค พอเราได้พื้นผิวแบบนี้แล้วนะครับ มาที่ loop cut แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดเส้นกัน ซึ่ง ไอตัวโซฟาเนี่ยมันจะต้องมีอ่าตรงนี้จะเป็นที่วางแขนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่วางแขน ข้างหลังเนี่ยจะเป็นพนักพิงใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราจะลองตัดดูนะครับ ตอนนี้มันแบ่งกึ่งกลางอยู่ อ่ากดปุ๊บตัดกึ่งกลางอ่าขยับมาทางขวาทางขวา อ่าแบบนี้กว้างไปไหมเนี่ยอ่ากำลังดีนะครับอ่ามาทางซ้ายบ้างปุ๊บปุ๊บอ่าเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ย อ่า อาจจะครูเลือกให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ อ่าเป็นที่รองแขนของโซฟานะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยต้องมีด้วยเดี๋ยวเราจะตัดเส้นข้างหลังด้วยอ่า ตัดมาก่อนปุ๊บ ปุ๊บอ่านะครับใช้พื้นที่ข้างหลัง อ่าเดี๋ยวเลือกตรง face นะครับ เลือกตรง face แล้วก็มาเลือกตัวเครื่องมือ extrude นะครับตรงนี้ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวเราจะ extrude คือการดึงมันขึ้นมานะครับเราต้องเลือก face ก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกพื้นผิว อ่ากดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกพื้นผิว อ่าเลือกแบบนี้เลย อ่าเลือกให้มันรอบอย่างนี้ก่อนนะครับทั้งที่วางแขนทั้งพนักพิงข้างหลังนะครับแล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกค้างไว้แล้วก็ดึงมันขึ้นมา อ่าประมาณนี้ ไม่ต้องสูงมาก อ่าประมาณนี้ นะครับอ่าตอนนี้เราได้ที่วางแขนแล้วแต่พนักพิงยังสูงไม่พอเราก็เลือกตรงพนักพิงใหม่ ปึ๊บคลิกมาคลิกมาคลิกมา อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงพนักพิงขึ้นมา อ่าได้แล้วมีที่วางแขนมีพนักพิง อ่าแต่ตอนนี้มันยังดูเป็นเหลี่ยมๆนะครับเหมือนเป็นก้อนอิฐมาวางเป็นโซฟาเลย นะครับมันยังเหลี่ยมๆโซฟาจริงๆเนี่ยมันจะโค้งมนใช่ไหมอ่าพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเรามาที่เครื่องมืออ่า modify property นะครับไอ้รูปประแจตัวนี้ คลิกปุ๊บแล้วก็มันจะมีช่องตรงนี้เขียนว่า add modify นะครับอ่าเราคลิกมาแล้วเราก็มาที่คอลัมน์ที่สองนะครับตรง general generate นะครับแล้วก็ มาตรง subdivision surface ตรงนี้กดคลิกทีนึงปุ๊บอ่ะจะเห็นว่าโซฟาเราเนี่ยจากเหลี่ยมๆ จะเป็นโค้งมนแล้วนะครับซึ่งไอตัว subdivision เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มเส้นให้มันมีรายละเอียดนะครับให้มันโค้งมนให้มัน smooth มากขึ้น อ่าเราดูตรงนี้ได้นะครับอ่ากดเปิดปิดได้ตรงนี้ จะเห็นว่าตอนเราใส่กับไม่ใส่เนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าซึ่งไอตรงนี้ level viewport นะครับมันสามารถกดอ่าจะเป็นระดับสองระดับสามมันก็จะละเอียดมากขึ้น นะครับเอาสักสักสามแล้วกันอ่าจะละเอียดประมาณนี้นะครับสักสามโอเคคราวนี้โซฟาเราเนี่ย มันเริ่มดูดีแล้วแต่ว่า มันจะมีบางส่วนที่เราสามารถไล่ไล่เส้นได้นะครับเราก็จะใช้เครื่องมือ Loop Cut นี่แหละอ่ะตัวนี้เลย เป็นการไล่เส้น อ่ะสมมติว่าไอ้ตรงช่วง ช่วงเอ่อ ช่วงพนักพิงกับที่วางแขนเนี่ย มันยังเหมือนแบบเป็นโค้งๆอยู่ใช่ไหม ถ้าเราไม่ชอบตรงนี้เราก็ใช้อ่า Loop Cut เนี่ย อ่ามาเลือกอย่างนี้แล้วเราก็รูดนะครับ อ่ามันจะเป็นการ ไล่เส้นอ่าไล่พื้นผิวให้มันเป็นแบบนี้ อ่าปุ๊บ อ่าตรงพนักพิงนะครับตรงพนักพิงเป็นเริ่มเริ่มโอเคแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงที่วางแขน ที่วางแขนก็อ่าดึงลงมาสักหน่อยให้มันโค้งมนสักหน่อย อ่าประมาณนี้นะครับในข้างในข้างในมันยังเป็นโค้งๆอยู่นะครับระหว่างที่วางแขนพนักพิงตรงนี้เราก็ไล่เข้ามาอย่างนี้ปุ๊บสองฝั่ง อ่ามันก็จะประมาณนี้แล้ว อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับว่าอยากให้มันโค้งหรือว่าอยากให้มันเป็นแบบ ไม่ไม่มนมากให้มันแบบคมๆหน่อยอะไรเงี้ย อ่ะพื้นด้านหน้าพื้นด้านล่างข้างๆตรงนี้นะครับ อ่าดึงขึ้นมาหน่อย อ่าประมาณอ่ะประมาณนี้เลย อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถตัดเส้นเพิ่มได้นะเราก็ตัดเส้นแบบนี้ได้อ่า ตอนนี้ที่วางแขนมันจะเริ่มเหลี่ยมเกินไปแล้ว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้โซฟาเราก็โอเคแล้ว หรือใครอยากจะทำเพิ่มให้มันแบบว่า โค้งมนมากกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็ดึงเส้นนะครับดึงเส้นออก อ่ะประมาณนี้ดีกว่าไม่ยากไม่ยากลองทำง่ายๆก่อนอันนี้มัน เราต้องฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับในการไล่พื้นผิวเนี่ยอ่ะแล้วมันก็จะสวยมากขึ้น อันนี้เราลองง่ายๆก่อนนะครับ อ่ะโอเคพอเราได้โซฟาแบบนี้แล้วนะครับจะสังเกตว่าไอตัวฟังก์ชัน subdivision เนี่ย มัน apply ไม่ได้นะครับเราต้องไป apply ใน object mode อ่า คราวนี้เรากด ออกไป object mode ก่อนเพราะเราไล่เส้นเสร็จแล้วปุ๊บมา object mode นะครับเราก็มากด apply ตรง subdivision หรือกด control A ก็ได้ ปุ๊บอ่าตอนนี้มัน apply ไปแล้วเส้นที่เราตัดนะครับมันก็จะ smooth แบบนี้แต่ว่าตัวพื้นผิวเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่ใช่ไหม อ่า มันจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่เราจะมาเกลี่ยพื้นผิวก็คือกดเลือกที่โซฟาตัวของเรานะครับแล้วก็คลิกขวา มาที่ Shade Smooth อ่าปุ๊บพอกดไปปุ๊บมันจะเกลี่ยพื้นผิว ให้มันดูเรียบเนียนเลยนะครับอ่าได้ประมาณนี้แล้ว อ่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่สีโซฟาตัวนี้นะครับ ให้มาที่ตัวอ่า material property นะครับตรงนี้ มันจะเป็นกลมๆแดงๆคล้ายๆกับ ตัวนาฬิกาเบนเทนนะครับอ่ากดคลิกไปหนึ่งครั้ง อ่าตอนนี้มันยังไม่มี material นะครับกดเครื่องหมายบวกอ่าสร้าง material แล้วก็กด new ขึ้นมา อ่า material ศูนย์ศูนย์หนึ่งมาแล้ว เสร็จแล้วมาเปลี่ยนสีตรงที่ base color นะครับ base color ตรงนี้คลิกตรงที่ขาวๆ อ่ามันก็จะให้เราเลือกสีได้ อ่าอย่าลืมมาเปิดโหมดตรงนี้ด้วยนะครับที่ครูเคยบอกก็คือ viewport shading ตรงนี้นะครับอ่ามากดปุ๊บมันจะขึ้น viewport เป็นสีขึ้นมานะครับเราก็เลือกสีได้ อ่าเอาสีอะไรดี สีน้ำเงินแล้วกัน อ่าแล้วก็ปรับความเข้มลงมาหน่อย อ่าโซฟาสีน้ำเงินนะครับ อ่าแล้วก็ อ่ามันเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมันก็จะมีให้ปรับ อ่าฟังปรับหลายๆอย่างเลย Metallic นะครับสามารถปรับอ่าให้มันแบบเป็นด้านๆสีเข้มๆได้นะครับ Roughness นะครับปรับให้มันเป็นด้านได้หรือจะให้มันเงาก็ได้อ่ะ ถ้าปรับเป็นศูนย์อย่างนี้คือมันเงามันคล้ายๆกับโซฟาพลาสติกนะครับ อ่าปรับขึ้นมาให้มันดูด้านๆซะหน่อยแต่ไม่ด้านมากอ่าด้านมากมันจะแบบ มันจะไม่ ไม่รู้สิแล้วแต่คนชอบนะครับ มันจะเหมือนแบบโซฟาผ้าหรือเปล่า อ่าสัก อ่าสักเท่านี้พอ อ่าให้มันดูแบบว่า มีความด้านขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่านักเรียนลองไปปรับกันได้นะครับ มันมีให้ปรับหลายอย่าง อ่าว่าอยากได้แบบไหน อ่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทำโซฟาหนึ่งอัน อ่าช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็เรียนออนไลน์นะครับ เดี๋ยวครูจะทำสื่อแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้เรา ลองเรียนดูนะครับ ส่วนเรื่องการส่งงานเนี่ยเดี๋ยว ใคร อ่าค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน แล้วตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์กันแล้วนะครับ ครูอยู่ในกลุ่มแล้ว เดี๋ยวครูจะแจ้ง ข่าวไปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับอ่าวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ โซฟาหนึ่งอัน โอเคครับ ไว้เจอกันบทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ